เอาละครับ กลับมาต่อกันกับเกม One Piece Pirate Warrior สี่ ในตอนที่ ยี่สิบสอง นะครับ ในตอนที่ชื่อว่าหยุดกรงนก นับถอยหลังสู่โชคชะตา ในเรื่องย่อนะครับ โดฟามิงโกได้ใช้กรงนก เพื่อกำจัดทุกคนที่รู้ถึงความจริง กลุ่มหมวกฟางท้าสู้กับโดฟามิงโกเพื่อให้โศกนาฏกรรมสิ้นสุดลง แน่นอนต้องเล่นเป็นกัปตันอยู่แล้ว
やるか。
ประชาชนทั้งหลายแห่งเดสโรซา รวมถึงบรรดาแขกเรือน ฉันได้เตรียมเกมเอาไว้ เกมที่จะให้ฆ่าฉันคนนี้ ถ้าเอาชีวิตฉันได้ แน่นอนว่าเกมนี้ก็จะจบลง แต่ยังมีอีกวิธีที่จะทำให้เกมนี้จบลง กรณีที่พวกเธอจัดการพวกต่อต้านที่กบดานอยู่ในประเทศนี้ รวมถึงอดีตเชื้อพระวงศ์ทุกคนที่ทรยศประชาชน จะฆ่าหรือถูกฆ่า เส้นทางที่พวกเธอจะอยู่รอด ไม่มีทางอื่นแล้วนอกจากจะต้องจัดการใครสักคน
なんだ今の。
เมื่อกี้นี้มัน
つくな、ミンゴ。
อะไรกัน นางหงุดหงิดชะมัดเจ้ามิงโก้
電伝虫か。
แมลงสื่อสารงั้นเหรอ
誰からだ？
จากใครกันนะ
ゾロ、
โซโล
今どこ？
ตอนนี้อยู่ไหน
ロビンか。
โรบินเหรอ
王の大地ってとこらしいが、
ดูเหมือนจะเป็นที่ที่เรียกว่าเนอราชานะ
面倒なことになってきたな。
แต่เกิดเรื่องยุ่งยากขึ้นแล้วน่ะ
誰と一緒にいるの？
อยู่กับใครเหรอ
トラオと兵隊だ。
โทราโอะกับทหาร
兵隊も人間に戻ったぞ。
ทหารก็กลับมาเป็นมนุษย์แล้วนะ
あれ、兵隊どこ行った？
เอ๊ะ เจ้าทหารไปไหนแล้ว
ルーシー！
ลูซี่
レベッカ、
รีเบคก้า
無事だったか。
ปลอดภัยสินะ
さっきまで兵隊がここに。
ทหารอยู่ที่นี่จนถึงเมื่อกี้
兵隊さん、人間に戻ったんでしょ？
คุณทหารเหรอ กลับเป็นคนแล้วใช่ไหมเป็นคนแบบไหนเหรอ
どんな人？
何言ってんだ。
พูดอะไรน่ะ
あの兵隊がお前の父ちゃんだったんだよ。
ทหารนั่นเป็นพ่อของเธอนะ
コロシアムの銅像のおっさんだ。
ลุงในรูปปั้นสำริดแห่งโคลอสเซียมไง
やっぱり。
ว่าแล้วเชียว
よかったな。
คอยยังชั่ว
いいかレベッカ、
ฟังนะรีเบคก้า
まだ泣くなよ。
ยังไม่ต้องร้องไห้
俺が必ずドフラミンゴを吹っ飛ばす。
ฉันจะไปอัดเจ้าโดฟามิงโก้ให้ปิวเอง
こんなゲーム
จะจบเกมนี้
すぐ終わらせるから
เดี๋ยวนี้แหละ
生き残れ。
เอาชีวิตให้รอดนะ เข้าใจใช่ไหม อืม
分かってんのか、麦わら屋。
เข้าใจไหมหมวกฟาง ถ้าโค่นโดฟามิงโก้ตอนนี้ไคโดที่สูญเสียสมาย
今ドフラミンゴを撃てばスマイルを失うカイドウの怒りは
จะมุ่งหน้ามาหาเราโดยตรงนะ
俺たちに向けられる。怒れる四皇と
กลายเป็นว่าเราต้องสู้กับสี่จักรพรรดิ
直接戦うことになるんだぞ。
ผู้เกี่ยวกาดซึ่งซึ่งหน้า
そんな先の話後でいい。
เรื่องในอนาคตแบบนั้นน่ะ เอาไว้ทีหลังก็ได้
よく見てみろ。
ดูประเทศนี้ให้ดีสิ
今俺が止まってどうすんだ。
ถ้าฉันอยู่ตอนนี้แล้วก็จะเกิดอะไรขึ้น
待ってろドフラミンゴ、
รอก่อนเถอะโดฟามิงโก้ จะไปอัดให้ปิวเดี๋ยวนี้แหละ
今ぶっ飛ばしに行くからな。
ต้องจัดการโดฟามิงโก้นะครับ เพื่อหยุดกรงนก มุ่งหน้าไปที่พระราชวัง โดฟามิงโก้รออยู่ ได้เลย
日後はゆっくりと収縮を
กรงนกเริ่มหดตัวลงเรื่อยๆเพื่อที่จะฆ่ามนุษย์ทุกคน
中にいる人間を皆殺しにする。
ที่อยู่ข้างในจนหมด
そうなる前にドフラミンゴをぶっ飛ばして
ก่อนที่จะเป็นแบบนั้นต้องจัดการโดฟามิงโก้
ケリをつける。
และจบการต่อสู้ครั้งนี้ให้ได้
ねえ、王宮に向かおうよ。
นี่
お父様もそこに向かってる気がするの。
ไปที่พระราชวังกันเถอะ ฉันรู้สึกว่าท่านพ่อจะมุ่งหน้าไปทางนั้น หลีกไป โอเค ต้องเคลียร์ทางให้พวกเจ้าเสือ ต้องเรียกว่าโทโรโอะดีกว่า เจ็ตบาซูก้า เท้าคนยักษ์ ไงเจ้าเสือมาเลย เคลียร์ อุ้ย มีตรงนี้ด้วย เฮ้ย ทำอะไรกัน เพื่อคนที่มาต่อต้าน family ของเราฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เอง รูปปั้นหินของพิก้าเริ่มโจมตีพวกลูฟี่ การโจมตีของเจ้ารูปปั้นนั่นน่ารำคาญจริงๆช่วยไม่ได้นะ บุกพระราชวังทางอื่นกันเถอะ ศัตรูที่อยู่ไกลๆฉันจัดการให้เอง ฉันจะช่วยรุ่นพี่ลูฟี่อย่างเต็มความสามารถแบบถวายวิญญาณเลย เฮ้ยสิบแปดนาที อยากต่อสู้อ่ะ ขอลองหน่อยดิ ฉันไม่ยอมให้ไปหาด็อฟฟี่ได้หรอก
邪魔な野郎。
บ้าเอ้ยน่ารำคาญจริง
これを止めねえと王宮へは行けねえぞ。
ถ้าไม่หยุดเจ้านี่ไปไม่ถึงพระราชวังแน่ ไอ้นะไอ้ไอ้ อัดพิก้าให้กระเด็นโอ้โหเป็นภารกิจหลัก ฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เอง เจ้าตัวใหญ่นี่ฉันจะสับให้ละเอียดเลย ไม่จบสักที เป็นแบบนี้คงต้องใช้ท่าใหญ่เท่านั้น ยัดเข้ โอ้หวัดดีกันไปแล้วแล้วโลโนอา เอาละตอนนี้ละ เล็งไปที่หน้าของเจ้านั่นหน้าเหรอ ฉันไม่ยกโทษให้แกหรอกบังอาจมากนะ เดี๋ยวนะ มันตายยังวะมันตายแล้วนี่หว่า พิก้าหลอมรวมกับก้อนหินและเคลื่อนไหว ประมาทไปหน่อยแต่ว่ามันยังไม่จบหรอกนะ ฉันจะฝังพวกแกไว้ในหินนี่ซะ ในที่สุดก็ออกมาสักทีสินะ อยากเจอจะแย่แล้วเนี่ย โซโลเริ่มเคลื่อนทัพไปหาพิก้า ดี ตรงนี้ฝากโซโลแล้วกัน ถ้าเป็นประโยชน์ให้กับรุ่นพี่ลูฟี่ได้แล้วก็ถึงตายก็ไม่เสียใจหรอก กระสุนปืนคนยักษ์เจ็ตยางยืด ช่วยแฟรงกี้เสร็จแล้ว พวกแกหลบไปเดี๋ยวพังโรงงานไม่ได้พอดี ต้องไปช่วยฝั่งขวาด้วย ฉันในตอนนี้น่ะ โคตรซูเปอร์ อย่างพวกแกน่ะหยุดฉันไม่ได้หรอก เอาละ หยุดเส้นได้พวกนั้นกันเลย เฟกกี้ถอนตัวอ๋อไปดันกรงนก ได้ หลีกไปสแตม ฮาคิราชัน จะทนให้ไม่ได้น้องกิโฮเต้แฟมิลี่ข้าจะฟันพวกเจ้าทิ้งให้หมด อุ้ยโหดจัด หลีกไปหลีกไปหลีกไป อะไรนะตุ๊กตาตัวใหญ่นั่น
頭割り人形。
ตุ๊กตากระเทาะกะโหลก
ファミリーまでもおもちゃにしたの。
เจ้าโดฟามิงโก้เปลี่ยนแม้กระทั่งคนใน family ให้เป็นของเล่นงั้นเหรอ คุณค่าของมนุษย์จะมีก็ต่อเมื่อได้อิสระมายังไงล่ะ ช่วยดันกรงนกเร็ว พิก้า ได้เลย บาซูก้าคนยักษ์ยางยืด หนึ่งสองสาม สี่ไอ้พวกกบฏ ระหว่างที่พวกแกมัวทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ จุดจบก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะ แค่ไล่ตอนฉันได้นิดหน่อยอย่าลำพองตัวไปหน่อยเลย ฉันจะจัดการพวกแกตรงนี้ให้ได้ ลองคำดูสิ นี่นะ บ้าเอ้ย อย่างพวกแกอย่าลำพองตัวไปหน่อยเลย อะไรเล่า หุบปากสักทีกูเจ็บคอ
俺はいずれ世界一の大剣豪になる男だ。お前とは格が違う。入ったな。
一気に潰してやる。ロロノア・ザラ。
九山八海
เก้าขุนเขาแปดสีทโดนหนึ่งโลกธาตุ
一世界、千集まって小千世界。
พันจักรวาลรวมเป็นสหัสโลกธาตุ
三条無線で
ตีสหัสโลกธาตุรวมกัน
消えぬものなし。三刀流奥義
ไม่มีสิ่งใดที่ตัดไม่ได้ วิชาลับสามดาบ
一大三千
สหัสสะตรีสหัสสะ
大千世界。
มหาสหัสโลกธาตุ
本体は必ず一個体にいる。別れることはない。
追い詰めて勝ったつもりか。石さえ切れれば俺に勝てると思っちゃいないか。覇気をまとえば切られやしねえ。
てめえの覇気が俺の覇気を上回ってたらな。九山八海
เก้าขุนเขาแปดสีทดอน
消えぬものなし。
ไม่มีสิ่งใดที่ตัดไม่ได้
三千世界。
เพลงดาบสามพันโลก ไม่มีสิ่งใดที่ตัดไม่ขาด
刃こぼれすら己の恥と思え。すべての刀剣は黒刀になりうる。
刃こぼれなし。
แจ๋วเลยโซโล รุ่นพี่โจโย โซโลเฟ้ย เอาละ ไปกันต่อเถอะ ขึ้นมาถึงเนินสูงแล้ว
ルフィ、俺はあの糸を止めに行く。
ลูฟี่ ฉันจะหยุดเส้นได้เอง
時間を稼げるかもしれねえ。
น่าจะพอถ่วงเวลาได้อยู่ โอเคฝากด้วย เจ้ามิงโก้ ขอบคุณที่ช่วยนะครับ ข้าก็จะช่วยอยู่เส้นได้นั่นเหมือนกันครับ หมัดปืนกล ช้าง แม็กนัม
私たちの船長に
กัปตันของพวกเราน่ะมีค่าพอที่จะเดิมพันด้วยชีวิต
命を懸ける価値。ルフィはいつ
ลูฟี่น่ะเป็นไพ่ตายสำหรับชัยชนะเสมอ
勝利の切り札。
たかだか人間一人の能力だ。
มันก็แค่พลังมนุษย์แค่คนเดียว
俺には不条理だ。
หยุดไม่ได้ก็แปลกแล้วล่ะ ใช่แล้วนายพูดถูกต้อง พบพวกโรบินที่กำลังเข้าปะทะกับพวกตุ๊กตากระเทาะกระโหลก อัดพวกตุ๊กตากระเทาะกระโหลกให้หมด เพื่อช่วยโรบินโอ้ไม่ยอมแพ้หรอกครับ คินมอนเริ่มสกัดการหดตัวของกรงนก รอ ตามมา
どうしたのキャベツ。様子が変。
เป็นอะไรไปหัวกระลำปีพุง คาเวนดิสกลายเป็นฮาคุบะอย่างกระทันหันแล้วโจมตีโรบิน เฉย อุ้ยโทษ โรบิน ไม่ได้การ จะฟันให้ขาดเป็นเสียงๆเลยนิโคโรบิน เฮ้ยหยุดนะ โรบิน ไรเฟิลสแตมบาซูก้า ปืนกลเจ็ต ขวาน
ミンゴのいる王宮。
ถึงแล้วพระราชวังที่มิงโก้มันอยู่
お父様も来てる。
ท่านพ่อต้องมาแน่ ที่สนามรบนี้
ああ、誰か来たな。
ใครมากันนะ
ああ、お前か。
เธอหรอกเหรอ ไดอาเมนเต้ปรากฏตัว ไปทางนี้แล้วกัน หลีกไป ต้องอัด กับไดอาเมนเต้
レベッカ
รีเบคเกอร์ ฉันจะเป็นคนฆ่าเธอด้วยมือคู่นี้เอง
俺がこの手で殺してやるよ。
แกสินะที่ฆ่าแม่รีเบคก้า มึง
レベッカ、教えてやるぞ。お前の母スカーレットを撃ち殺したのは俺なんだよ。銃の方がいいよな。スカーレットも銃で死んだ。
助けて。痛い痛い。
レベッカ！家族を二人も奪われてたまるか！
お父様。
すまなかった、レベッカ。未来のないおもちゃだった私には戦いを教えることしかできなかった。母親に似て心の優しい君なのに。だが今日で最後だ。もう戦わなくていい。
人間に戻った今、もう二度と娘に剣など振らせやしない。貴様は私が撃つ。
そんなに死にたきゃ一瞬で殺してやる。半月。
トゥルエノバスタード。
ขอโทษนะ ฉันเกือบจะฟันพวกเธอซะแล้ว หยุดเส้นได้นั่นก็พอใช่ไหม โอเค คาเวดิสถอยไปช่วยดันกรงนกแล้ว จากการไออาร์เมเต้สำเร็จ จะเข้าปราสาทยังไงวะเนี่ย
よかったな、レベッカ。
ดีใจด้วยนะรีเบคก้า
父ちゃんに会えて。
ได้เจอพ่อสักทีนะ
フラミンゴは任せていいか。
จากการโดฟามิงโก้ได้ไหม แน่นอน อยู่ไหนวะ ซาโบปรากฏตัว เริ่มต่อสู้กับกองทัพ เราก่อนนะลูฟี่ สิ่งที่เป็นภัยแก่นาย ฉันจะจัดการให้เอง นี่นะ
一応聞いておこう。
ถามเผื่อไว้ก่อนแล้วกันนะ
ここに何をしに。
ทำไมถึงมาที่นี่
お前をぶっ飛ばしにだ。
มาอัดแกให้กระเด็นไงล่ะ
失望したよ。
ผิดหวังจริงๆ
おい、お前が相手しろ。
แกไปเป็นคู่ต่อสู้ให้มันทีสิ เบลมี่ ตรงนี้แหละ ช่วงเวลาสำคัญ พยายามเขานะ เบลมี่ นายอยากโดนอัดหน้าแหกอีกเหรอ ฮะ ฆ่าฉันเถอะ ฆ่าแล้ว ตายทันทีเถอะ อัศวินเงา อือหือ ถึกจัด บอกฟัง เจ้าหน้ามันควบคุมอยู่ ถ้าอยากหยุดมันแล้วก็
できるわけねえ。友達だ。
ทำได้ที่ไหนกันเล่าเพื่อนฉันน่ะ
ベラミー、
เบลมี่
くたばるにはまだ早い。
ยังเร็วไปนะที่จะตาย
最後くらい俺の役に立ってみせろ。
ก่อนตายทำประโยชน์ให้ฉันหน่อยสักทีสิเว้ย เบลมี่ถูกได้กาฝากของโดฟามิโก้ควบคุมอีกครั้ง เอ็เคโคตรโหด บ้าเอ้ย
人形の方
เป็นตุ๊กตาหรอกเหรอ
本体はどこだ。
ตัวจริงอยู่ที่ไหนกัน นี่นะ ไหน ไหน ไหนคือร่างจริง โอ้โห โดนชักใหญ่
その程度の攻撃で俺の首を取れる気でいるのか？
พวกแก การโจมตีแค่นั้นน่ะ คิดหรือว่าจะเด็ดหัวฉันคนนี้ได้ ชิ
ベラミー、
เบลมี่
許さねえぞ
ยกโทษให้ไม่ได้
ドフラミン
โดฟามิงโก้ ไม่เป็นไรนะเบลมี่ ฉันจะช่วยนายเอง เข้ามาเลย หมัดปืนเจ็ต เคลื่อนทัพสู่ดาดฟ้าของพระราชวังโอเคต้องขึ้นไปข้างบน หมัดปืนกลเจ็ต มิงโก้ ออกมาเว้ยออกมา
猛獣が吠えてやがる。
สัตว์ป่ากำลังเห่าหอนอยู่งั้นเหรอ อ้าว
いいだろう、
ว่ากูเป็นนกฮูกเหรอ งั้นก็ได้หมวกฟาง
ゲームを終わらせるとしよう。
มาจบเกมกัน เจ็ดเทพโจรสลัดดองกิโฮเต้โดฟามิงโก โดฟามิงโก
モスキート。なぜ止める？ローの頭を砕き割ろうとしただけだ。
覇王色の衝突。
นี่ หืม นายทำให้ฉันโมโหมิงโก้ ช่วยไม่ได้แล้วนะถอยก่อน
みんな
จะช้าหรือเร็ว
遅かれ早
ทุกคนก็ต้องตาย ทั้งคนในเมือง
人もお前の仲間たちもお前も
พรรคพวกของแก ทั้งตัวแกเอง
すべて。
ทั้งหมดเลย
ミンゴ、
มิงโก้
ぶっ飛ばしゃ
ฉันจะอัดแก ทุกอย่างก็จะจบ ฮึ
それができねえって話をしたつもりだ。
แต่ก็ทำไม่ได้ยังไงล่ะ ถึงแกอยากจะทำก็เถอะนะ อ้าวท้า
ゴムゴムのグリズリーマグナム。
隙だらけだ。通りすがりの海賊がヒーローの真似事か。俺の邪魔をしやがって。
違う。お前が俺の邪魔をしたんだ。俺の友達を泣かせて俺の仲間を怒らせた。お前と鳥かごが俺の邪魔だ。いや、フォース。いや、フォース。バウンドマン。
มนุษย์เด้งดึง
おいおい、
เฮ้ยเฮ้ย
何の冗談だ。
เราเล่นอะไรเนี่ย
ゴムの弾力でまともに立つこともできなくなった。
แรงดีดของยาง ทำให้แค่ยืนปกติก็ไม่ได้หรือยังไง
能力をよく使いこなしているようだが、
ดูท่าจะใช้พลังของตัวเอง ได้คล่องเหมือนกันนี่
あと何秒。
แต่ว่าจะทนได้อีกกี่วิ เองก็แหละจะทนได้กี่วิ คิงคอง กัน คิงคองกัน
悪魔の実の能力、
พลังของผลปีศาจยังมีภาวะการตื่นขึ้น
覚醒という上のステージがある。
ซึ่งเป็นมิติใหม่อยู่นะ
能力は稀に覚醒し、
พลังของผลปีศาจมีโอกาสน้อยที่จะตื่นขึ้น
己以外にも影響を与え
แต่เมื่อตื่นขึ้นก็สามารถสร้างผลกระทบ ให้กับสิ่งรอบข้างด้วยเช่นกัน
始める。
อย่าบอกนะว่าจะใช้พลังตื่นขึ้นของผลปีศาจ เย้แค่
建物が糸になった。
เฮ้ย ตึกกลายเป็นเส้นได้
じゃねえみたいだ。
เฮ้ย คาบาลิน เส้นได้แม่งเต็มไปหมดเลยเว้ย น่ารำคาญจริง ต่อยจากที่สูงแล้วกันคาบาลิน
お前は手の中に閉じ込めて
พอแก เพราะแกพยายามที่จะเอาทุกอย่างมาเก็บไว้ในกำมือ พยายามจะควบคุมประเทศนี้
つまりそうだ。
ฉันละโคตรอึดอัดเลย
血を恨め。お前たちは
ช่างสายเลือดตัวเองเถอะ
操られるだけのゴミとして生まれたんだ。
พวกแกเกิดมาในฐานะขยะ ที่ต้องถูกฉันควบคุมยังไงล่ะ
雲の巣がき。
ゴムゴムのキングコング。
じゅうろっ発の聖なる教団、ゴッドスレッド。すべてを破壊してやる。
เฮ้ยโดฟามิงโก้แว่นแตก
ルフィたちはドン・キホーテファミリーとの死闘を制し、
พวกลูฟี่สู้ตายจนเอาชนะดองกิโฮเต้แฟมิลี่ได้
ドレスローザはドフラミンゴの支配から解放された。
เรดโรซ่าได้รับการปลดปล่อยจากการควบคุมของโดฟามิงโก
麦わらの一味とサボは
กลุ่มหมวกฟางกับซาโบซ่อนตัวและพักผ่อนอยู่ในกระท่อมของคิวลอส
海軍の捜索を避けるため、町外れにあるキュロスの小屋にかくまわれ、
ซึ่งอยู่นอกตัวเมืองเพื่อหลบหนีจากการตามล่าของกองทัพเรือ
体を休めていた。
起きねえな、
ไม่ตื่นเลยฮะ
ルフィのやつ。
เจ้าลูฟี่
戦いの疲れが溜まっているのよ。
เหนื่อยล้าสะสมจากการต่อสู้นี่นะ
そっとしておきましょう。
ปล่อยไว้แบบนี้เถอะ
にしても、
แต่ว่านะ
エースの他にさんにんめの兄弟がいたとはな。
เรื่องที่ว่านอกจากเอสแล้วยังมีพี่น้องคนที่สามเนี่ยนะ
まったくだ。
ไม่ไหวเลยฮะ
初耳だぜ。
เพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกเนี่ยแหละ
だろうな。
นั่นสินะ
一番驚いたのはルフィだろう。
คนที่ตกใจที่สุด ก็คงเป็นลูฟี่นั่นแหละ
そいつはどういうことだ？
หมอนี่หมายความว่าไง
俺はずっと
ฉันน่ะ
死んだことになってたんだ。
ได้ตายไปแล้ว
ガキの頃、
สมัยเด็ก
エース、ルフィとさんにんで暴れ回って、
ฉันเอสลูฟี่ พวกเราสามคนป่วนไปทั่ว
将来は海賊だって。
พวกเราจะเป็นโจรสลัดในอนาคต
俺たちは兄弟の杯を組み交わしたんだ。
จึงดื่มเหล้าสาบานเป็นพี่น้อง
だけど、
ฉันถูกพ่อแม่บังคับ
両親に無理やり連れ戻された俺は、
พาตัวกลับไป
たまらず海に出て事故に。
แต่ทนไม่ได้เลยออกทะเล แล้วก็ประสบอุบัติเหตุ
いや、事件。
ไม่สิ เหตุการณ์ต่างหาก
革命軍に助けられていなければ
ถ้าไม่ได้กองทัพปฏิวัติช่วยไว้แล้วก็คงตายไปแล้ว
死んでいただろうな。
ตอนนี้ฉันสูญเสียความทรงจำก่อนหน้านั้นไป
その時にそれまでの記憶を失ったんだ。
それで革命軍に
แล้วความจำก็กลับมา
よく記憶が戻ったな。
ที่กองทัพปฏิวัติสินะ
頂上戦争の後、
หลังมหาสงคราม
エースの訃報を見て
ฉันเห็นข่าวการตายของเอส
全部思い出した。
ก็เลยนึกขึ้นได้ทุกอย่าง เรื่องที่เอสกับลูฟี่เป็นพี่น้องคนสำคัญของฉันด้วย
エースとルフィが俺の大事な兄弟だったこともな。それで
แล้วฉันก็รับความช่วยเหลือจากกองทัพปฏิวัติทุกคนจนมาถึงที่นี่เพื่อครอบครองผลเมละเมละของเอส
エースのメラメラの実を手に入れるため、革命軍全軍に協力してもらって今に至るというわけだ。
ก็ประมาณนั้นแหละ
じゃあ帰る。
เอาละ ฉันจะกลับแล้วนะ
ルフィの顔も見たし。
เห็นหน้าลูฟี่แล้วด้วย
もう？
จะไปแล้วเหรอ
ああ、
ใช่
ドラゴンさんにもいい土産話ができた。
มีเรื่องดีๆไปเล่าให้คุณดากอนเป็นของฝากแล้วด้วย
ルフィには手焼くだろうが、よろしく頼むよ。
ลูฟี่อาจทำให้พวกนายปวดหัวนะ แต่ก็ฝากด้วยละ
おう、
โอ้
任しとけ。
วางใจได้เลย
エースと似たようなこと言ってやがる。
พูดเหมือนเอสเลยนะ อืมจบแล้ว ต่อไปก็ต้องหนีออกจากเดสโรซ่าอีกแล้วล่ะ ได้เกียร์สี่แล้วเว้ย เฮ้ยคาเวนดิส